สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฝนยกซด Thailand นะจ๊ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้ะ วันนี้มีแกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงเด้อจ้าเด้อ แล้วก็แจ่วปลาร้า หมูทอดจ้า ผักชีลาวจ้ะ มีผักเว้าม่วนนำจ้ะ ผักขา แล้วก็กินกับข้าวเหนียวคือเก่าจ้า มากินข้าวนำกันจ้ะ แกงใหม่ๆ เลยจ้ะนี่ แกงใส่ผักกะแยง แซ่บจ้ะ จ้ำแจ่ว แจ่วปลาแดกกันนะ หอมผักกะแยงขนาดเลยจ้ะ ซื้อเพิ่นมาจ้ะ 70 บาท ได้บักหลายหนึ่ง หมูทอด ไม้ละ 15 บาท เพิ่นแกงแบบบ้านๆ เลยค่ะเนี่ย แกงแบบ เบิ่งเส้น เส้นหน่อไม้เขาเจ้า บักใหญ่หนึ่งนะ แซ่บจ้ะ ร้านประจำ บางร้านเขาเจ้าจะใส่ผักขานำ แต่ร้านเพิ่นบ่ใส่จ้ะ กินกับผักขาเด้อจ้ะ นี่บ่แม่นยอดกฐินเด้อ ชะอม ว่าจ้ะ กินกับแกงหน่อไม้นี่แซ่บคัก ผักขาจ้ะ หมูปิ้งกับแจ่วนี่ก็แซ่บแล้วจ้ะ หมูปิ้งแจ่ว ข้าวเหนียว อันนี้หมูปิ้งแฟนเพิ่นซื้อมา เพิ่นบ่มักแกงหน่อไม้ กินผู้เดียว แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ แกงหน่อไม้ ข้าวเหนียวเบิดติ๊บเนี่ย ประมาณสามห่อน้อยจ้ะ ห่อละ 5 บาท คำสุดท้ายแล้วจ้ะ ไป ข้าวเหนียวก็เบิดติ๊บแล้ว สำหรับเมนูวันนี้นะคะ แกงหน่อไม้ กินกับข้าวเหนียว หมดกระติบเหมือนเดิม แล้วก็กินกับแจ่วปลาร้าจ้ะ ก็มีหมูทอด อร่อยนะคะสำหรับเมนูวันนี้ อาหารอีสานบ้านๆ แต่แซ่บจ้ะ แซ่บจ้ะ เมนูมื้อนี้ ไปซื้อเขาเจ้ามาจ้ะ บ่มีเวลาเฮ็ด มื้อนี้ก็เลยไปซื้อเขาเจ้ามาจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บแซ่บ เฮ็ดคล้ายๆ แบบทางอีสานน่ะจ้ะ แบบนัวๆ แซ่บๆ อะจ้ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไป เดี๋ยววันนี้ฝนขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวไปกินหมูปิ้งต่อ เอาไว้เจอฝนคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ใครดูคลิปนี้อยู่ฝนก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ เฮงๆ กันนะทุกคน เดี๋ยวเจอฝนคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ไปละ